哦。Oh. ไม่หยุดชุดไม่อยู่แล้วนะคะสําหรับคู่รักคนบันเทิงที่น่ารักมากๆสําหรับคู่ของคุณทิสิวูดหรือเป็นที่รู้จักกันในานามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ล่าสุดผงคู่กับภรรยาสาวคุณหรือไทรัฐหรือเป็นที่รู้จักกันในานามของหมอลำแพรพราวแสงทองค่ะเพราะว่าด้ควักกระเป๋าจัดหนักจัดเต็มลงทุนเปิดธุรกิจใหญ่โตเปิดงานโอเพนนิ่ง แบบว่าแกรนโอเ e นิ่งกลางเมืองกรุงเทพกับแป้งพับนาริตะพีเอ็นดีแป้งที่เขาบอกว่าตอบโจทย์สาวไทยหนุ่มไทยมากที่สุดในเวลานี้นะคะก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่เนาะตื่นเต้นเพรเะาะว่าเราไม่เคยแบบเปิดตัวสินค้าอะไรที่แบบว่าอลังการขนาดนี้ปกปติเราก็ไลฟ์สดอยู่บ้างที่เฉยคนไทยทุกคนผู้หญิงเนาะ ความสวยไม่ว่าผู้หญิงแหละผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยผู้หญิงผู้ชายชอบความสวยความความดูดีแล้วเราก็อยู่กับกระจกทุกวันเราแต่งหน้าเราใช้แป้งมาเยอะมากเราก็รู้สึกว่าทำแบบเราดีไหมแล้วทีนี้เราก็คือทั้งเราเองแล้วก็ทีมงานแดนเซอร์นักร้องอะไรคือในวงของเราคือใช้เครื่องสำอางหมดเลยบุคลากรมากกว่าร้อยคนในวงเราเราก็ใช้แป้งทุกคนก็ถือว่าเป็นเป็นสูตรใหม่ครับผมเพราะว่าเรานําเข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับผมซึ่งตัวนี้ก็คิดค้นจาก โรงงานที่เราทําสิ่งที่เราต้องการคือเราไม่ต้องการให้เป็นคาบในระหว่างวันค,คือแป้งที่เราทาไปแล้วไม่ต้องการให้เป็นคาบไม่เทาไม่วอกไม่ลอยซึ่งเราใส่สูตรคือนวัตกรรมใหม่คือฟิลิกา้าฟิลเตอร์คอมเพกซ์ซึ่งทาไปแล้วหน้าเราจะมีความเป็นวิติปัจจุบันน่ะคนรักสวยรักงามเยอะท,ทั้งผู้หญิงผู้ชายทุกเพศทุวัยด้วยอ,อยู่บ้านก็ต้องแต่งหน้าก็ต้องสวยก็ต้องเปะอะไรอย่าง,งเงี้ยแล้วก็ที่สําคัญคือแป้งเราขายในราคาที่ไม่แพงราคาที่จับต้องได้แล้วคุณภาพนางแบบ นำเข้าครับผมคือสินค้าเราคือส,สมสมสมเรานําเข้าหากใครสนใจอยากเป็นตัวแทนหรือว่าอยากจะลองแบบสั่งซื้อมาใช้เองบ้างช่องทางยังไงบ้างครับก็ Facebook หมอลําำไพลาแสงทองแล้วก็เพจผูหญ่บ้านฟินแลนด์หรือเบอุดมพาเพลินครับผมอินบ็อกก็ได้เลย